สำหรับพิธีกรรมภายในงานท่านประธานสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งนำสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี(สด จนฺทสโร) พระผู้ปราบมาร พร้อมทั้งนำนั่งสมาธิตามเสียงของหลวงพ่อ ก่อนที่จะประกอบพิธีสวดพระอภิธรรม บูชาธรรมถวายแด่พระมงคลเทพมุนี(สด จนฺทสโร) และอุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติมิตรผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ รวมทั้งผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์โรคระบาดโควิด-19 ด้วย นอกจากนี้นะคะ ยัง อุทิศถวายแด่ผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบใน 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ และทุกๆเหตุการณ์ทั้งในอดีตปัจจุบันนะคะ โดยกัลยาณมิตรวาสนาศรีสม-กัลยาณมิตรศุภวิน ศาสตร์จีน เป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรมในครั้งนี้ บูชาธรรมพระมงคลเทพมุนี(สด จนฺทสโร) ส่วนกัลยาณมิตรประกาย บุญขันธ์ เจ้าภาพทอดผ้าบังสุกุล ผ้าภูษาโยง กัลยาณมิตรจิราพร ประจบจันทร์ กัลยาณมิตรNorbert Peters นะคะ เด็กชายPhilip Peters และครอบครัว ก็ได้น้อมถวายผ้าไตรอุทิศแด่ผู้ที่ล่วงลับ ส่วนกัลยาณมิตรภารดี อุบลรัศมี ได้กล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหาร พร้อมกันนี้ผู้มีบุญทุกท่านก็ได้ร่วมการถวายปัจจัยแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ นะคะนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะคะที่วัดพระธรรมกายเนเธอร์แลนด์นี่นะคะกับพิธีบุพเปตพลีค่ะก็เป็นการรักษาอริยประเพณีอันดีงาม แล้วก็แสดงความกตัญญูกตเวทีนะคะต่อผู้มีพระคุณด้วยอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยค่ะ สาธุ